กดแชร์นะครับฤทธิเดช ใช่ครับฤทธิเดชซ้อมที่นี่ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ไฟที่แล้วนะครับฤทธิเดชซ้อมที่นี่นะครับ นี่ครับฤทธิเดชครับฤทธิเดชปั้มอยู่ครับปั้มกับจอมโหดนะครับฤทธิเดชครับเสาร์นี้นะครับเสาร์นี้นะครับฤทธิเดชนะครับ
ไอ้แข็มมึงว่างไหม มึงไปดูไอ้ตัวเล็กให้กูหน่อยเดี๋ยวไป
ฝากด้วยนะครับฝากมวยพักยกมวยไทยไม่โกงนะครับมวยไทยไม่โกงฝากด้วยนะครับฝากด้วย บอยลุงเพชรซ้อมที่ไหนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบเลยนะครับ สวัสดีคุณพานุวัฒน์นะครับหนึ่งอุบลกับธงน้อย ไม่ทราบนะครับต่อยหมดแล้วครับ นะครับต่อยกันหมดนะครับมวยนะครับ
ไม่ยังโอ้200
ครับผม นี่นะครับ200 300
ก็
200ต่อย300
เล่นเหนือเพชรตั้งแต่ยก1ถึงยก5เล่นทุกยกรวมแสนกว่าขอโทษด้วยนะครับที่ อย่างที่ว่ากรรมการครับมันอยู่ที่กรรมการนะครับมวยอยู่ที่กรรมการนะครับ กรรมการตัดสินให้เราชนะเราก็คือผู้ชนะนะครับคุณจะออกอาวุธมวยไปเท่าไหร่ เขาไม่ได้สนใจนะครับเขาไม่ได้สนใจเลยนะครับคุณออกอาวุธมวยไปเท่าไหร่เขาไม่ได้สนใจนะครับ คุณ เขาชูคุณชนะก็คือชนะเขาชูคุณแพ้ก็คือแพ้นะครับ กรรมการก็คือกรรมการนะครับ กรรมการก็คือกรรมการนะครับผม ครับคู่นี้เรียกว่าครับนี่ นะครับ กรรมการก็คือกรรมการนะครับ
ครับรู้ครับได้ครับได้ครับ
ใช้ฐานะคนกลางครับ ขอบคุณครับคุณสมชายครับ แดงเขาทราย แก้ทางมวยมาดีพลิก แทงสองคู่ครับ ผมเข้าใจคู่ยอดกตัญญูกับ อย่างที่ผมบอกเขาว่าเล่นมวยเจ้าบ้านสำคัญที่สุดนะครับเล่นมวยนี่เจ้าบ้านสำคัญที่สุดนะครับผม เล่นมวยเนี่ยเล่นเจ้าบ้านไว้ก่อนไม่เสียเปรียบนะครับ สวัสดีครับคิง มวยเฮียชกผมเล่นทุกตัว แพ้ ช่วงนี้อย่าไปเล่นนะครับช่วงนี้อย่าไปเล่นนะครับมวยเราจะเสียเปรียบทุกตัวเลยนะครับช่วงนี้มวยเราจะเสียเปรียบทุกตัวครับ ช่วงนี้มวยเราจะเสียเปรียบทุกตัวนะครับกรรมการอย่างที่บอกกรรมการก็คือกรรมการนะครับ กรรมการก็คือกรรมการ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาทำไม มึงจะมาทำไม มึงจะมาทำไม ฮะ ได้ยินเสียงนาฬิกาปุ๊บมึงจะลงเลยมึงจะมาทำไมวะ ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิขึ้นมาก่อน แม่งได้ยินเสียงนาฬิกามึงจะลงเลยแจ้งแล้ว มึงจะมากันทำไมวะได้ยินเสียงนาฬิกาดีใจ อยู่บ้านนอนแม่งเลยไม่ดีกว่า ฮะ แม่งบางคนกว่าจะขึ้นมาหนุนครึ่งชั่วโมง เร็ว แม่งได้ยินเสียงนาฬิกาดีใจแจ้งแล้ว ฮะ เอาเร็ว ลำน้ำมูลเจอแสงมณีนะครับลำน้ำมูลเจอแสงมณีนะครับ137นะครับ137นะครับ ถึงบอกกับความเห็นกับตัวของคนนะครับนะ คนเราถามว่าอะไรที่มันต่อยแล้วเอาเปรียบกันจนเกินไปก็อยากจะเอาก็เอาไปนะครับ เขาคง ทางเซียนมวยเขาไม่รวมกันนะครับเขาไม่รวมเขา ทางเซียนมวย ยังไม่มีมตินะครับ ใช่ครับก็ถึงบอกว่าต้องทนนะทนไว้นะครับ จัดหนักครับเฮีย เอาเร็วๆหน่อยดิ มึงได้ยินเสียงปุ๊บมึงลงแป๊ะเลยเอามอนดูหน่อย
เร็ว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  ครับสวัสดีนะครับ เร็ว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 สวัสดีพี่คิงนะครับพี่คิง อ๋อพอดีซุปเปอร์บอลเขาไปต่อยมวยไทยสมัครเล่นนะครับแล้วเจ็บนะครับเจ็บไม่ได้ต่อยนะครับแล้วก็เลยให้ ลำน้ำมูลต่อยเข้าเวรแทนนะครับลำน้ำมูลเตรียมตัวซ้อมอยู่นะครับ ซุปเปอร์บอลต่อยไม่ได้เจ็บนะครับเจ็บนะครับ อยากได้ไก่เฮียก็ inbox มาในเฟซเฮียเลยนะครับใครจะซื้อไก่เฮียก็ inbox มาในเฟซเลยนะครับ ครับผม ฝากมวยนะครับมวยพักยกนะครับฝากมวยพักยกมวยไทยไม่โกงด้วยนะครับฝากด้วยครับ เอดีเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคนครับผมชอบครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับที่เข้าใจนะครับ ลูกพี่ก็ไม่เอาเปรียบใครเลยนะครับ เขาพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับเขาเลยพูดนะครับไม่ถูกต้องเขาก็ไม่พูดนะครับ ไอ้น้ำขุ่นๆเขาไม่พูดนะครับพูดแล้วเขาต้องมี คือเขาพูดแล้วมันต้องมีหลักเกณฑ์นะหลักเกณฑ์นะครับ นี่นะครับการฝึกซ้อมนะครับมวยนะครับทุกวันนี้มันอยู่ที่กรรมการนะครับ อยู่ที่กรรมการจะเอาใครนะครับ นี่นะครับยอดเหล็กเพชรนะครับยอดเหล็กเพชรลำน้ำมูลนะครับ วันที่2นะครับสงขลาหาดใหญ่นะครับยอดเหล็กเพชรนะครับ นะครับนี่นะครับนาวาจอมโหดนะครับ นะครับ ฤทธิเดชครับฤทธิเดชซุปเปอร์แบงค์นะครับอยากดูใครคอมเมนต์มาพูดมาคุยครับ นะครับนี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆฝากด้วยนะครับฝากนะครับฝากมวยพักยกครับมวยพักยกมวยใจไม่โกงนะครับ สวัสดีคุณสวัสดีจ่าโรจน์นะครับแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับอยากดูใครคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการฟิตซ้อมครับนี่เพชรเมืองศรีนะครับเพชรเมืองศรี เพชรเมืองศรีก็ต่อยวันที่2เหมือนกันนะครับ ซุปเปอร์แบงค์ยังไม่มีรายการนะครับซุปเปอร์แบงค์นะครับ ซุปเปอร์แบงค์ไหนครับมีแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่นะครับนี่นะครับนี่ครับ สวัสดีพี่เคงสวัสดีเช่นกันสวัสดีคุณพิชิตใจนะครับ เพชรเมืองศรีชกวันที่2ครับที่วันเดียวกับลำน้ำมูลกับยอดเหล็กเพชรนะครับรายการใหญ่ สงขลานะครับต่อยกับ เสกสรรนะครับ140 ปอนด์ครับเสียเปรียบเราก็ไปต่อยครับนะครับ จัดลำต่อยกับฟุกน้อยมันคงเป็นไปไม่ได้และยากนะครับเพราะเขาอยู่คนละสายกับเรานะครับ อยู่คนละสายกับเรานะครับ ใช่ครับพี่ช่วงนี้ต้องเล่นมาเบาครับทีเด็ด99ไม่ค่อยรอดครับ ทีเด็ด99ไม่ค่อยรอดครับ ขอบคุณครับพี่มาต้าสู้ๆขอบคุณมากครับ FC ทีเด็ด9เสมอครับเอตีขอบคุณครับทุกกำลังใจนะครับ ได้ครับน้อยเจอกันวันที่2ครับได้ครับน้อยครับ น้อยหาดใหญ่นะครับเจอวันที่2นะครับ ทีมงาน ของสายใต้นะครับทีมงานสายใต้ในที่หาดใหญ่นะครับ นี่นะครับฝากด้วยนะครับมวยพักยกมวยไทยไม่โกง นะครับฝากด้วยนะมวยพักยกนะครับมวยไทยไม่โกงนะครับมวยไทยไม่โกงครับเพชรเมืองศรีเจอใครครับที่สงขลาคุณหลุยเพชรเมืองศรีเจอเสกสรรครับเสกสรรนะครับออกฝันเมืองนะครับเพชรเมืองศรีเจอเสกสรรนะครับ 140 ปอนด์ครับ ของผมต่อย134 35นะครับเบ่งไปต่อ140นะครับ เพชรพงันครับเพชรพงันยังไม่มีรายการนะครับมีแล้วก็เขาไม่สบายนะครับไม่สบายแล้วก็ถอนออกไปนะครับนี่นะครับ นี่อาทิตย์นี้นะครับสมิงดำนะครับต่อยสมิงดำนะครับ หนึ่งอุบลนะครับอาทิตย์นี้ช่อง7นะครับคู่เอกนะครับ นี่นะครับ หนึ่งอุบลนะครับอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับสมิงดำนะครับคู่เอกช่อง7นะครับ การติดซ้อมดูนะครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวให้คุยนะครับตอนนี้หนึ่งอุบลซ้อมมวยนะครับ ได้ครับเจอกันที่หาดใหญ่ครับนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หาดใหญ่นะครับ เจอแล้วก็ทักทายกันนะครับที่หาดใหญ่นะครับ นี่นะครับในการฟิตซ้อมนะครับการฟิตซ้อมมาทีเด็ด99นะครับเย็นๆนะบ่าย 3 โมงนะครับ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ นาวาเอกครับนี่ครับนาวาเอกครับนาวาเอกอยู่นะครับนาวาเอกต่อยกับใครครับ เพชรลุงวันที่อะไหรครับ27นะครับนาวาเอกเจอเพชรลุงนะครับ หนึ่งอุบลไผ่แดงหน้าดูครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาจัดนะครับ นี่นะครับ การฟิตซ้อมของทีเด็ด99นะครับฝากด้วยนะครับฝาก มวย พักยกนะครับ มวยพักยกนะครับมวยใจไม่โกงนะครับฝากด้วยครับตอนน้ำ5%ครับ ได้ครับคุณคอปเตอร์ได้ครับขอบคุณครับที่เข้ากลุ่มแล้วครับขอบคุณมากครับ นะครับ นะครับนี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99โอ้ยล้มหายไปแล้วหนึ่งบนครับเจอเด็ดดวงเล็ก ใช้เหลี่ยมกระตุกล้มหายไปแล้วนะครับ นี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99นะครับ นะครับฝากด้วยนะครับ ฝากมวยพักยกนะครับ <coughs> มวยพักยก มวยพักยกมวยใจไม่โกงนะครับของทีเด็ด99นะครับลิงก์ด้านล่างนะครับที่ทีมงานเขาปักหมุดเอาไว้นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับตอนน้ำ5%นะครับ แล้วบางทีรายการใหญ่ๆรายการไหนมี ทายผลทายอะไรนะครับตามที่ว่าแอดมินเขาลงมานะรายละเอียดนะครับ มีทายผลทายอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีกาอากาศให้เล่นนะครับ ถ้าลูกพี่ไปเวทีก็มีกาอากาศอะไรเปิดให้เล่นครับเล่นเหมือนกับอยู่ในสนามมวยเลยนะครับ มีกาอากาศให้เล่นด้วยนะครับนะครับมวยพักยกมวยพักยกมวยใจไม่โกงทีเด็ด99นะครับ ลิงก์ด้านล่างครับที่เราปักหมุดเอาไว้นะครับ นะครับ นะครับ มีนะครับเนี่ยมีกาอากาศให้เล่นเหมือนกันอยู่ในเวทีเลยครับเล่นกาอากาศได้นะครับมวยพักยกนะครับเราเปิดได้เล่นกาอากาศด้วยเหมือนเล่นในเวทีเลยครับเหมือนเราอยู่ในเวทีจริงครับมีต่อมีรองแล้วแต่นะครับ FC 799พี่มนต้าขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับขอบคุณนะครับนี่นะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณครับที่เข้าใจกันนะครับ นะครับ เรามีกาอากาศเล่นเหมือนเราเล่นจริงครับเหมือนเราอยู่ในสนามเลยชอบต่อชอบรองนะครับเรามีเปิดเล่นกาอากาศตลอดนะครับของเรานะครับ นะครับ มวยพักยกใจไม่โกงครับต่อน้ำมา 5% นะครับนี่เปิดเล่นกลางอากาศนะครับเหมือนอยู่ในสนามเลยครับชอบต่อชอบรองก็ เล่นกันมาได้เลยนะครับ เล่นกันมาได้เลยนะครับ นะครับนี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99นะครับนี่สองนี้นะครับฤทธิเดชครับกับชัยนะครับ คู่เอกอ้อมน้อยนะครับคู่เอกอ้อมน้อยครับ ไม่แคบครับมันมีสองเวทีครับมีสองเวทีนะครับพี่ นะครับมีสองเวทีนะครับ นี่นะครับการฟิตซ้อมนะครับ การฟิตซ้อมนะครับเย็นๆนะครับเย็นๆนะครับฝากนะครับฝากด้วยนะครับอยากดูใครคอมเมนต์มาคุยครับอ้าวฤทธิเดชล้มไปแล้วนะครับ ฤทธิเดชล้มไปแล้วนะครับ ฤทธิเดชล้มไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ฤทธิเดชล้มไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99นะครับเย็นๆนะครับ ได้ครับคุณอาสุวรรณทักในไลฟ์ได้ครับเดี๋ยวลูกพี่ก็คงอ่านแชทนะครับวันนี้ ไลฟ์สดนะเพราะว่าเครื่องอยู่กับผมนะครับ ไลฟ์สดนะครับโอ้ย เรียบร้อยครับดอกเดียวครับเพชรเมืองศรีลงมานอนกองโอโร่แล้วนะครับนี่เพชรเมืองศรีนะครับวันที่2เจอที่หาดใหญ่นะครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเฮียเขาเดินดูมวยอยู่นะครับ ขอบคุณครับคุณเต่าเจริญฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ชอบมวยเฮียตีทุกตัวเลยครับทำมวยแข็งแรงครับเพราะว่า เราทำมวยไปสู้ครับเราไม่มีนอกมีในสู้อย่างเดียวครับสู้อย่างเดียวนะครับ เราทำมวยสู้นะครับเราไม่มีนอกไม่มีในนะครับนี่นะครับการฟิตซ้อม ลูกพี่ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับมวยพักยกนะครับ มวยพักยกมวยไทยไม่โกงครับตอนน้ำ5% นะครับ สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วรับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะครับ นะครับสวัสดีนะครับอาจารย์นะครับเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับดูการฟิตซ้อมเย็นๆนะครับของทีเด็ด99อยากดูคนไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่นะครับนี่เพชรเมืองศรีนะครับ นี่หนึ่งอุบลนะครับหนึ่งบนเชฟบุญธรรมนะครับ ดูยอดเหล็กเพชรกับกรุงไทยนะครับนี่นะครับยอดเหล็กเพชรกรุงไทยนะครับ อีทีตอนนี้น้องเขาร่างกายไม่ค่อยดีครับแต่เขาไปทหารนะครับเขาไปทหารเมื่อวานนี้นะครับ ไปทางทหารเขาเรียกตัวไปนะครับ นะครับ อีทีไปทหารแล้วนะครับ นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99นะครับฝากด้วยนะครับ มวยพักยกมวยใจไม่โกงนะครับอนุรักษ์พักอยู่หรือเปล่าครับเพราะวันนั้นต่อยแล้วแตกนะครับยังพักนะครับ นะครับ สวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะครับนี่การฟิตซ้อมนะครับหนึ่งเวทีนู้นครับเล็กๆนะครับลูกดินเนื้อทองนะครับอยู่นะครับนะครับมันมีสองเวทีไม่แคบนะครับ นะครับ นะครับนี่นะครับการฟิตซ้อมของทีเด็ด99เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับ นะครับไปคุยกับเฮียนะครับ